เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
หมู่บ้าน Chippo193 หมู่บ้าน
สวัสดีครับญาติพี่น้องทุกท่าน เนื่องจากว่าวันนี้วันพระเชฟขาวจะมาสอนวิธีทำภัตตาหารถวายพระสงฆ์ครับผม
ถวายมื้อไหนเนี่ยนี่มันเก้าโมงเช้ากว่าแล้ว
เอาก็ถวายเพลงไงช่วงก่อนห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเช้าโยง ขาวน้ำมันเดือดแล้วทำอะไรต่อกระทำรีบเอากระทะไปตั้งไฟทำไมยังไม่ได้เตรียมของเลยอ้าวแล้วให้ก่อไฟทำไมล่ะก็รอไว้ก่อนให้ไฟมันอยู่ตัวโอ้ยโอ้ยเอาออกเดี๋ยวนี้เลยกล้ามเดี๋ยวกระทะไหม้เอาอะไรวะ อุ้ยร้อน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 อย่างกันนรกไม่ได้ขาวข้าทำไม่ได้มาร้อนเกินไป
กล้ามแล้วทำไมไม่จับตรงที่มันเป็นด้ามจับวะไปจับกระทะตรงๆแบบนั้นมันก็ร้อนนะดิ
โอ้เออจริงด้วยโยงเองนี่มันช่างฉลาดยิ่งนะ
ข้าไม่ได้ฉลาดเว้ยแต่เออช่างมันเถอะอ้าวข่าวแล้วเมนูถวายวัดนี่จะทำอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
โยงใบตองทิ่มตา
อ้าวจากคนก็ถือก้านกล้วยมาไว้แบบนี้ตั้งนานแล้วเธอนั่นแหละเอาตามาทิ่มใบตองเราแต่ก็ได้เพื่อความสงบสุขของโลก เห็นไหมขนาดข่าวยังไม่บ่นอะไรเลย
จำเป็นต้องพูดด้วยเหรอคนทำน่าจะคิดอะไรได้ดิ
เฮ้คิดไม่ได้หน่วยความจำเต็ม
แผลบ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 
เฮ้ยข่าวโอ้โหสกปรก
ใบตองสกปรก
เองนั่นแหละสกปรกมาเลียเฉย
มันเป็นการจอมเป็นการทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยน้ำลาย
อือหือเหม็นแผลบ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  ทำสัญลักษณ์ทับเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นของโยงเหมือนเดิม
อีโยงอีกคนสกปรก
ไอคนที่ชอบเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงน่ะไม่ต้องพูด
มันสะอาด
ไม่ต้องพูดอ่ะขาแล้วยังไงตกลงจะทำอะไรเนี่ยวัตถุดิบเอามาจากไหนไม่มีเลยบนโต๊ะไอที่เห็นก็มีแต่มีดหนังกระติกกับชามเปล่าอย่าบอกนะว่าจะทำหนังกระติกย่างถวายพระคงจะแบบว่าเหนียวเหนืบสารอาหารเต็มปากเต็มคำกินแล้วได้ขึ้นสวรรค์คนถวายก็ได้ขึ้นสวรรค์
ไม่น่าใช่นะโยงโธ่โยงวัตถุดิบก็ในโรงอาหารไง
บ้าแล้วในโรงอาหารก็เป็นของโรงเรียนจะเอามาได้ยังไง
ก็นำมาร้านของพ่อข้าจะไปเอาวัตถุดิบมาทำนิดๆหน่อยๆพ่อไม่ว่าอะไรหรอก
อ๋อเออลืมไปเลยตาดำอ่ะนะ
ใช่ตาดำนั่นแหละเอ๊ะนั่นพ่อข้า
งั้นยังไงล่ะไปเอามาดิ
กล้ามกล้ามเพื่อนรักเราไปรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่มีอะไรเพื่อนข้าวานแป้วไข่น้ำปลาหมูกับต้นหอมมาหน่อยดิเอามาทำไมเอามาให้เองถามจะกินไหมเนี่ยไหนว่าทำถวายพระทำแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนไงของพวกเราส่วนหนึ่งให้พระฉันก่อนฟรีไหมฟรีครับฟรี
คำนี้เท่านั้นที่ครองโลก
กรุณารอสักครู่
เออถ้าไม่รังเกียจรบกวนล้างมือก่อนหยิบของด้วยนะ
ล้างทำไมมันสะอาด
บอกให้ล้างก็ล้างเหอะ
เอาล่ะวัตถุดิบมาครบแล้วเอาให้กล้าหมูไปไหนหมูไปสวรรค์
ไปตามมันกลับมาดิ
จะบ้าเหรอโยงไม่มีหมูขาวสงสัยว่าพ่อเองจะไม่ได้เอาไว้ในนั้นหรือว่ายังไม่ได้เอามาใส่หรือไม่มันก็อาจจะเป็นวิญญาณหมูก็ได้โหเลยไม่ครบเครื่องเลยเออแต่ไม่เป็นไรหรอกทำเท่าที่มี
ได้เหรอขาวพระจะไม่ด่าเอาเหรอ
พระจะด่าเรื่องอะไร
เรื่องวัตถุดิบไม่ครบ
แกนี่ก็เนาะโยง
หลวงพ่อครูใหญ่ยิ่งดูๆอยู่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเริ่มทำเลยเมนูนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ไข่ขันติ
โหไข่ขันตินี่เมนูนี้เพิ่งจะคิดได้เมื่อกี้เลยใช่ไหม
คิดมานานแล้ววางแผนมานานแล้ว
อย่าอย่าขาวเมื่อกี้ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะพูด
ไข่ขันตินี่มันคือยังไงนะ
ขันติแปลว่าอดทนถ้าแปลง่ายๆก็ไข่อดทน
นั่นแหละไข่อดทนไข่ขันติ
แค่ชื่อเมนูก็ไม่กล้าไปถวายพระแล้วคนจะกินได้นี่ต้องขันติ
คนทำก็ขันติเหมือนกันอ่าอย่าพูดมากเริ่ม
ว้าวเชฟขาวจะแสดงการทำไข่เมตตา
ไข่ขันติ
เออนั่นแหละไข่อดทน
อ่าขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมหอมมาวางไว้
ล้างหรือยัง
กล้ามล้างหรือยังไม่รู้นี่เป็นต้นหอมของพ่อเองไม่ใช่เหรอพ่อเองล้างหรือยังล่ะจะรู้ไหมไม่ได้อยู่กับพ่อตลอดเวลา
เอาตกลงล้างยังเนี่ยกล้ามวิ่งไปถามพ่อไอ้ขาวหน่อยดิว่าล้างต้นหอมหรือยัง
เออก็ได้ตาดำอยู่ไหนนะขาวไปจับปลาไหลอยู่ในบ่อปลิงเอองั้นรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวพวกแกฉันว่าพวกแกล้างกันเลยเหอะ
ล้างทำไมถ้าสมมติว่าตาดำล้างแล้วล่ะมันก็ทับซ้อนกันนะดิ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเสียเวลา
อ่าอ่าก็ได้งั้นล้างใหม่
ปวดหัวกับพวกแกจริงๆเลยฉลาดไม่มีใครเกินขอบคุณที่ชม
ขอบคุณที่ชม
เอาละครับทีนี้ก็เป็นต้นหอมที่เพิ่งล้างมาใหม่ๆล้างอย่างดี
เอ้ยขาวแต่ว่าต้นหอมมันเปียกนะเอาผ้าเช็ดก่อน
อ้าวไม่มีผ้าใช้เสื้อนักเรียนเช็ดได้ไหมพวกแกทำทำไปเหอะไม่เป็นไร
อ่ะจ่าว่าไม่เป็นไรงั้นเริ่มเลยพระไม่ด่าแน่นะ
โอ้ยเฮ้ยจ้าถอนหายใจแล้วรีบทำก่อนจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเอาละนี่คือต้นหอมที่เปียก
ครับผมนี่คือต้นหอมที่เปียก
เราจะมาทำการหั่นฝอยมันก่อน
หั่นฝอยทำไมไม่หั่นต้นหอมเหรอ
หั่นต้นหอมเป็นฝอยๆเอาละจับมันไว้ให้กระชับมือค่อยๆกดมีดลงไปเบาๆไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยขาวระวังนะเว้ย ระวังต้นหอมบาดเจ็บ
ใครก็ได้โยงไปไกลๆดิคอยดูการหั่นชั้นเซียนเอาละนะหนึ่ง สอง สามพยาการซอยด้วยความเร็วคูณสอง
โหขาวสุดยอดคล่องมากสมแล้วที่อนาคตจะเป็นเชฟ
ฝึกมานานเป็นไงเป็นไงเป็นไงเราเฮ้ยขาวนี่แกจะซอยหรือว่าจะบดมันเออใช่ใช่หยุดหยุดหยุด
โหสุดยอดเลยขาวข้าประทับใจในตัวนายวะ
เอาละได้ต้นหอมบดมาแล้วทำอะไรต่อต่อไปก็เป็นการเตรียมไข่
เอาละเว้ยได้เริ่มทำวัตถุดิบหลักของไข่การุณาแล้ว
ไข่ขันติ
เออนั่นแหละไข่อดทน
ขั้นแรกนะครับเราก็นำไข่มาวางบนเขียงต่อไปจับไข่ไว้ให้มั่น
เฮ้ยกล้ามเขาบอกว่าจับไข่ไว้ให้มั่น
ได้เลยเพื่อนอึ๊บโอ้ยจุกไม่ใช่กล้ามหมายถึงไข่ไก่แล้วก็วางมีดลงไปเบาๆเฮ้ยขาวเดี๋ยวก่อนนี่แกจะหั่นไข่เหรออ้าวจ่าเธอก็ถามได้ถ้าไม่หั่นไข่แล้วจะให้กินยังไงลูกมันตั้งขนาดนี้เดี๋ยวติดคอ
ขาวพูดได้ถูกต้องแล้วจ๋าเธอนี่ก็แปลกเนาะ
อันนี้ฉันแปลกแล้วเนี่ยพวกแกเข้าใจอะไรผิดเปล่าเธอไม่ใช่เชฟเธอดูเฉยๆก็พอจ๋าเอาละทีนี้ก็ สาม สอง หนึ่งเริ่มย่าหั่นด้วยความเร็วคูณสองไอ้ยายายาโอ๊ยตายแล้วเกิดมาฉันเพิ่งเคยเห็นคนหั่นไข่
ดูซะดูให้เป็นบุญตา
เอาละเสร็จแล้วทีนี้ก็โกยใส่ในชาม โยงต่อไปตีไข่ให้มันเข้ากัน
เข้ากันกับอะไร
เข้ากันกับเปลือกไข่อ่ะตีเลย
สมชื่อไข่ขันติจริงๆตอนนี้ข้าเริ่มเห็นใจพระแล้ว
อืมมันเป็นเทคนิคลับประจำตระกูลคนๆไปเหอะ
เทคนิคลับประจำตระกูลเออก็ได้เอาละคูณด้วยความเร็วสองเอ้ยไม่ใช่คนด้วยความเร็วสองสามสองหนึ่งเฮีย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 อีเนี่ยอีเนี่ยเคสใหม่เคสใหม่
โอ้โหมันชักจะน่ากินขึ้นเรื่อยๆแล้วสิต่อไปทำอะไรขาวต่อไปก็เป็นหมูครับไม่มีหมูไม่เป็นไรหั่นวิญญาณหมูเอาเอาละนะใช้มือจับไว้ให้มั่นโหมันจับอากาศเลยก็มันคือวิญญาณหมูหลังจากนั้นก็หั่นสามสองหนึ่งไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอีเนี่ยหั่นด้วยความเร็วคูณสองเฮียเฮียโอ้ยฉันสงสารวิญญาณหมู
เฮ้ยขาวตีไข่พอหรือยังเมื่อยแขนแล้ว
ยังยงยังคนไปเรื่อยๆจนกว่าเปลือกไข่จะละลาย
แล้วชาตินี้มันจะละลายไหมเนี่ย
เอาละพอเริ่มเมื่อยแขนแล้ว
เหนื่อยต่อไปอะไร
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรให้หั่นอีกไหม อ่านี่ไงต่อไปเป็นน้ำปลาน้ำปลาเฮ้ยขาวอย่าบอกนะว่า จับขวดน้ำปลาไว้ให้มั่นวางมีดกดลงไปเบาๆ
ขาวจะซอยขวดน้ำปลาจริงดิ
ถ้าไม่ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วจะให้กินทั้งขวดได้ไง
เออมีเหตุผลอนาคตเชฟของเองนี่ท่าทางจะรุ่งนะรุ่งริ่ง
โหสุดยอดเฮ้ยโยงดูดิข้าหั่นจนน้ำปลากลายเป็นน้ำเลยฝีมือเยี่ยมจริงๆเลยเรา
สงสารขวดน้ำปลา
ทีนี้ก็เตรียมเอาไปใส่ในชามไข่ไหนดูไข่ดิคนเข้ากันหรือยัง
อ่ะเชิญทัศนา
โยงไข่หายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะคนละเอียดเกินจนมันกลายเป็นอากาศไปแล้วระเหยเป็นอากาศ
โอ้พระสงฆ์สุดท้ายมันกลายเป็นไข่ล่องหนแต่ฉันว่ามันหกอ่ะไม่เป็นไรต่อไปเราจะเริ่มทำการผลิตไข่ขันติกันแล้วไหนละไข่มันเป็นมวลอากาศอยู่ในชามนั่นแหละคนมีบุญเท่านั้นที่จะมองเห็นกล้ามตั้งกระทะ เอาละนะทีนี้เทมวลอากาศไข่ใส่ลงไป โอ้พระสงฆ์สงสัยเราจะไม่มีบุญมองไม่เห็นอะไรเลย
ข้าว่ามันใสพอๆกับวิญญาณหมูเลย
เฮ้ยกล้ามเห็นไหมน่ะพลิกไข่ดิมันจะไหม้แล้ว มองไม่เห็นนึกถึงบุญบารมีส่วนกุศลที่เคยทำมาดิตั้งใจดูดีๆใช้จิตวิญญาณในการดู อย่าเอาหน้าไปใกล้เดี๋ยวน้ำมันแตกใส่มองไม่เห็น
แปลว่ากล้ามไม่มีบุญเอ๊ะนี่มันไข่จินตนาการหรือไงเนี่ย
อ่าได้ที่แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำปลาที่ซอยลงไป
มาใส่ทีหลังเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนะมันหกลงพื้นหมดแล้ว
ก็กวาดที่เหลืออยู่บนโต๊ะนั่นแหละมาใส่เฮ้ยขาวเอาน้ำปลามาใส่น้ำมันแบบนี้เดี๋ยวมันก็แตกหรอกไม่เป็นไรกล้ามข้าอยู่ไกลจากกระทะ อย่ามัวแต่มองคนอื่นกล้ามมองไข่เดี๋ยวมันจะไหม้ ฮ่าในที่สุดก็สำเร็จไข่ขันติ
ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย
ขาวบอกว่าต้องมีบุญบารมีถึงจะมองเห็น
โอ้ว้าวอยู่ดีๆก็มองเห็นช่างเป็นไข่ที่งดงามน่ากินอะไรเช่นนี้
โยงมีบุญ
สวยมากนี่มันเป็นไข่สีรุ้งขนาดใหญ่
มองเห็นจริงๆเหรอโยง
เรามีบุญไงเราเลยมองเห็นเธอมองไม่เห็นนะดิจ๋า
อุ๊ยตายแล้วไข่น่ากินจังเลยสีเขียวซะด้วย
ฮะเอาสีเขียวเหรอเรามองเห็นเป็นสีรุ้ง
คงจะเป็นบุญคนละแบบละมั้งขาวมองเห็นเป็นสีอะไร เอาตรงๆนะ มองไม่เห็นเราไม่ได้บ้า ไปเอาไปถวายพระกันก่อนเพล